อนี่
ရောင်ရေ
หือ
အိတ်ဆွကြီးနဲ့
อืม
ကိုအိတ်ဆွ
အဲ့ဒါရအာဘီမြင့်ဆုံးမင်းဖေကိုမှတ်ထားတော့ရအာဘီမြင့် ဆုံးငါပဲရောက်မင်းဖေကိုမှတ်ထားကြားတာရောက်
ไม่
อืม
โอ้เว้าบ่
အာ ဘီမြင့်ဆုံး
အဖေကို
ทันเลย
ကငါ ပဲရောက်
ဖင်တိုးမှာ ကို ကိုကို
มาโพดแท้
တိုး မှာပါ
အာဘီ မြင့်ဆုံးက
เว้า
ကိုဖင်
ငါပဲ ရောက်
စိ နဲ့တိုးမှာ
บ่เว้าบ่ทันเลย
ငါနဲ့တွေ့ချောင်ငေါရောက်
มันตัวเว้าหยังบักหล่า
မင်းဖေကို မှတ်ထားတော့အာဘီ မြင့်ဆုံး
ချောင်း တိုးတိုးတိုး
မင်း
โอ้
မှာ
ဖေကိုမှတ်ထား ရောက်
โอ้บ่ไปบ่ไปเออโอเคโอเค
တိုး တိုး
โอเคตามนั้นล่ะ เอ้ามันบ่โดดบ่ ใช่ล่ะผู้ใดพาโดดโอ้
มันคือจวดแท้พวกนี้
เขาลงนี่เขาลง
ฮ่า
นี่
Marked a location.
อืม
สวย
โอ้หลายอยู่เด้อ โอ้มันได้ปืนแล้ว
มาครับ
Help!
โอ้
Watch out! Watch out!
ผมครับ แล้วมาหาอาจารย์ที่ผมแล้ว พระบูแมนมันมีปองเขา
Marked a location.
เอ้าใช่แล้วบ่ออกจังไดนี่
ตรงมาร์กอาจารย์
Marked a location.
มันอยู่ พอเรียบร้อยเลยครับ
หลายตายใช่ไหมนี่
จังว่าติล่ะ แล้วมันโดดลงมาใหม่เด้นี่ มีลูกซองเบิดเว้ย ใส่ลูกซองกับเกมนี่ เฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวไก่เฮาเด้อ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลงเสียวะ
ตัวเฉย
เงินดิ ลงหลังคาติวะ วิเพียบเลยวะ เออ มาค่อยคนนี้ ทีมงาน
เฉยอยู่เฉยพี่
Help!
เอาเจออาจารย์สองตัว
Help!
ลูกซอง โอ้เรียบร้อยครับอาจารย์
ปืนเบิด
สวย
เดี๋ยวไปนี่เดี๋ยวไปนี่เดี๋ยวไปนี่
Watch out!
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
จะข้ามจะข้ามจะข้าม
ขับอะไรบ่มีลูกเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
ไปมันยิงพี่นี่พี่นี่ไหน
บ่มีละ ไปเห็นพญาลีบ่
รถตายแล้วครับ
โอ้ย
เอาบ่ จักเราเกิดเราตาย
เนี่ยมาหลับไปเที่ยง
มันบ่ได้ มีไผเห็นลูกซองนี่บ่วะ เอาทิมต้องทิมก่อน
สมบูรณ์เลย
เออเอา
เฮ้ย โอ้ย
มันยิงมาจากข้างนอกอาจารย์
ไหนบ่ได้ เดี๋ยว
Watch out!
ปั๊มเลือดก่อนผมไม่เลือด
Marked a location.
มี AED มันวะ ไหนมาวะ
เฮ้ยมีตัวมา
ไผ
เอาพญาลีพญาลี
โอ้ยมีลี่ อ้าวเจ็บ อ้าวเจ็บ โอ้ยบ่มีสโคปเว้ย หาสโคปดีกว่า เดี๋ยวเราไปหาสโคปกันเด้อ เหลือ11ตัว เป๋า10เด้ออยู่นี่เด้อ
Watch out!
มีคนหรือบ่
Help!
เงา
เฮ้ย
Watch out!
การีโดน
ไม่ยงเครื่องบ่
ยังอยู่ครับ
เฮ้ย
สวย
โอ้ยบ่เห็นมันฮะ
โอ้
โอ้ยกูบ่เห็นมัน สวยนั่นละ
รู้สึกว่าเนาะ
เฮ้ยมูนโดดมาอีกมูนโดดมาอีก บ่เก่งบ่เก่งบักเสือแดงมันปั๊มเลือดแล้วปั๊มเลือดแล้ว
คอยถืออาจารย์ซะเนาะ
มีตัวโดดมาอีกแล้ว
เจ็บหลายอยู่เจ็บหลายอยู่
เจ็บสองตัวสองตัว หลังระวังหลังเด้อ
เออระเบิดระเบิด
ระเบิดระเบิดนี่นี่นี่ เดี๋ยวค่อยเกิดไหมค่อยเกิดไหม โอ้โห
เจ๊แม่งอาจารย์ น้องหนึ่ง อีกหนึ่งเจ็บแหง เออ
สวยสวย ค่อยไปชุบลาสีก่อนนะสัน
เออ
ลาสีก็ได้บ่นี่
ผมโดดได้อยู่ครับอาจารย์
โอเคโอเคไปลุยมันสักก่อนสัน
ก็ได้ครับ
Watch out!
ลุยมันสักก่อนสัน มันยังอยู่บ่เนี่ยครับ
นาคอยนี่นาคอยนี่ ต้องนาคอยนี่
Watch out! Help!
โอ้มันอยู่หันนะ โอ้ยลงไกลโพดบาน
Watch out!
โน่บ่โน่บ่โน่บ่
ลูกปืนมันมีลูกปืนเว้ย เดี๋ยวแป๊บนึงโอ้มีลูกปืนจักลูก โอ้แก๊กว่าสั่น โอ้มันคือมีลูกปืนจักลูก
ผู้ใดมาคอยผู้ใดมาคอย
มีตัวมาข่อยมีตัวอยู่น้ำข่อย
Help!
เออ สองตัว
โอ้ลงไปออกผู้หนึ่งบ่นี่
นั่งมันจะไปครับอาจารย์
เฮ้ยเดี๋ยวหาลูกปืนก่อน
อยู่ใส่ละ
โอเค
ตอบเลยตอบเลย
มันอยู่ข้างเทิงมันต้องขึ้นทางไหน เฮ้ยมีตัวมาสองตัว
เดี๋ยวคอยสูบพญาลีก่อน
บอสบอสหรือบ่นี่ โอ้ย บอสเงี้ยมัน มีตัว เอาของมาให้ขอบคุณ อุ้ยหลังมาโอ้โหบ้าเอ้ยแล้วสิหลัง
I'm recalling a teammate.
ครับ
Thanks.
โอ้ยหลายเลยล่ะ
Help!
โอ้โหหลายบ่ไหว โอ้โห
Don't give up. Your teammates can still recall you.
ไปไงครับ หน้าที่เจ้าไงครับ
ไอ้ลี่ไม่มีไอ้ลี่มันมาคอยเราสองตัว
ตายแล้ววัน บอกว่าให้รีออกทางอื่นก็ได้
อ่า บ้านชั้นสอง
ไอ้ลี่
เอาบ่
บ้านดัดฟ้าครับ ตัว
ยายลี่หลัง คา ดาดฟ้า อุ้ยเจ็บ โอ้ยนั่นละ
สวย
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
โอ้โห
ประกันมายังวะ ที่ได้เกิดบ่นี่นี่ใจเย็น เก็บอุปกรณ์ข้างหลังเลยเหรออุ้ยเนี่ยโอ้มันคือหลายเด้วาระสุดท้าย
ตัวเดียวตัวเดียวตีขอบแล้วตั้ง
ถือปืนนี่ถือปืนบ่ได้ดอก
ตั้งมาเลย
บาดเอามาเลยโอ้โห โอ้ย ไอ pro player pro player
อืมระบบโฟคือมากูเนาะ
ไอ pro player
ไอโปโลโป
โอเคโอเค สวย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  beautiful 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 very good very good ปึ๊บ very good very good
มาตีละหำ มาตีละหำ
เราครับ
เอ้า
ขึ้นลายตีนนะ
มันมายิง
ช่วยผมหน่อยช่วยผมหน่อย
เฮ้ยยังไงเดี๋ยวผมยังไม่เห็นใครเลยเอ้า
เดี๋ยวครับ
โอ้โหมันเยอะ
อยู่ไหนครับลุง เออเอา
เฮ้ย
โอ้อยู่กับผม
ข้างบนข้างบนข้างบน
อยู่ในห้องกับผม
เดี๋ยวมันมาก่อนมันมาก่อน นี่
เฮ้ยสวย
Help! Attack the mark.
เดี๋ยวลงหำรอก่อน
Someone has been here.
ใช่เหรอ
หนึ่งแกนี่สวย
เฮ้ยเบอร์สี่เบอร์สี่ เอ้า
number four
เบอร์สองก่อนไปเหรอ
number four
เนียดบ่นี่
ไปเราเบอร์สอง
ถอยจากแถวนี้ หาบ่เจอ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
เออมันหาบ่เห็นหาบ่เห็น เพราะมัน
ผมไม่มีเลือดเลยนี่
Help!
โอ้ยผมแรงมาท่านห้าขวด
นี่
โอ้เอ้ย
Awesome.
เอามันเนี่ย
สุด จัด
Excellent work.
เอามันเนี่ย
โอ้โห
เอามันเนี่ย
โดดอยู่คือลิงนี่เว้ย
ถึงดักยิง
เก่งปวดเว้ย
รำคาญเลยเลือดกันบ่มี
โดดไปโดดมาอยู่
หมวกก้อนกับบ่มีมึงดูโอ้โห
ยัง
Awesome.
มันสิของตายมันใช่ละเบอร์สี่ข่อยอยู่ไส number
ถึงดักยิงตายก็เหรอ
เฮ้ยมันมามันมามันมา
ไปอีกมายังรู้เถีย ตรงไหนตรงไหน
ไปแล้วไปแล้ว
ฮะ คนละบอด
คน
Marked a location.
อูหน้าผมเลย โอ้ยบ่แม่นดอกนี่
โอ้
ใช่ล่ะ อือ
มีรถมอเตอร์ไซค์มา
ทางไหน
สะพาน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 
ใช่วะ อ๋อ
นี่มันอยู่นี่เลย
Marked a vehicle.
มาดักบ่
มันจอดทางสะพานเลยเออมันมาดักมันจอดทางสะพานมันลงหินแล้ว
ลงข้างล่างบ่
ออมขวากันไปเลย แมนแมน
โอ้ เดี๋ยวนี้มาแล้ว เออ โอ้ โอ้ย มันยิ่งถึงแต่
โอ้มันออกสองก็ดี
ยิ่งถึงตัวต้นไม้หามันนี่มันกำลังชุบกันเนี่ยยาม เอาเลยเอาเลยบอกเก่ง number four number four come on come on โอ้เบอร์สี่บ่มาวะ ตัวไอ้ มันอยู่หลังโขดหินหลังโขด หิน
I'm really sorry.
เดี๋ยวหลังโขดหินตัวหนึ่ง
Watch out!
บอกเก่งสวย เหลือทั้งหัวตัวหนึ่งเด้อ
Awesome.
มา มันข่อยได้ยินเสียงทั้งหัวตัวหนึ่งโอเค
คุณทำอะไรเหรอฮะคุณข่าวอ่อนเลย
โอ้โห
I'm really sorry.
คุณ number four ข้ามข้ามข้าม number four
เนี่ย
Oke, nggak apa-apa kok.
วางเลยเนาะโอเคปากกับปากกุ
มีนี่ไปเดียว
ข่อยได้ยินเสียงเด้อทางเทิงหัวเฮานี่แถวนี้
Watch out!
ระวังเด้อ
เก็บของคนละจังหวะดี
นั่น
เฮ้ยนี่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 รีบรีบน้ำรีบน้ำรีบน้ำ
นั่น
รีบน้ำได้รีบน้ำได้ก็หินน่ะเห็นบ่ได้แล้วอยู่น่ะ
นั่นอุ้ยว่าแล้วมันอยู่นี่อู้ เอาค่อยได้ค่อยได้ค่อยได้ย้ำค่อยก่อนค่อยก่อน
Attack the mark.
เมียงเอ้ยบ่แตก แต่มันเจ็บอยู่มันเจ็บอยู่รีบน้ำ number four number four
มาแล้ว
Attack the mark.
ริมน้ำ
โอเค
ริมน้ำ
ริม
you know ริมน้ำ
ริม the water ริม the water
water ริมริม water
Attack the mark.
บอกมันไม่มีตัวมีตัวของเรื่อง
Awesome.
โยโยบอกริมน้ำริมน้ำ หนาว
Attack the mark.
ผม ไต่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 สะพาน
เฮ้ยมันออกพี่หลอกมันออกพี่หลอกเฮ้ยมัน
บนลงไต่สะพานยังผม
ก็หลายทางแท้
Form up on me.
ไต่สะพาน
Awesome.
โอ้ number four กับว่ายิงซอยเด number four ไหม
เฮ้ยบอกว่ามันกำลังคุมกัน เอ้า ตกใจเบิด
ก็เรียนตับปืนไปซื้อนอกบางทีก็ได้
เออ
Awesome.
สวยสวย บ่เก่งหรอก
อืมจานบีไฮมา
เออโอเคพอดีละ
คุณไปกับผมไหมนี่คุณ
ไปอยู่ไปอยู่แล้วเก็บของก่อน
เบอร์หนึ่งมา
เดี๋ยวผม
โอ้เก็บของอะไรอีกมาเร็วๆ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงผมเก็บของก่อนแป๊บนึง
กระเป๋าคุณไม่เต็มอีกแล้วนั่นน่ะโอ้โห น้อง
ไป เดี๋ยวผมเก็บของก่อน
เออ
เอาโฟ
number four number four come on come on
ครับโนโอเค
let's go let's go no four let's go
Form up on me.
โอเคโอเค
อ๋อไม่ไปไม่ไป โคตรแรงเด็ก40
ทำไมเราไม่เปลี่ยนคันนี้ล่ะรถน่ะนะ
ไม่เราอยู่ในวงแล้วนี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้มันยังมีตัวต้องช่วย
โอ้
number four ก่อน
Awesome.
มันยังเหลือตัวหนึ่งอยู่
Thanks.
มันยังเหลือตีหนึ่งอยู่เปล่า เอาลุง เบอร์3คุณไปไหนน่ะ
ผมมาดูเฮ้ยมันมีรถมา
ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน ไปละ โอ้มันจะไปยึดพื้นที่ด้านบนเว้ย มันซื้อวง
มันมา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 
Attack the mark.
ไหน จอดไหน
มันมาหน้าผมนี่
Attack the mark. Someone has been here.
เจ็บเจ็บมาก ผมนี่เจ็บ
Help!
โอ้
โอ้โหแล้วก็มาลงบ้านผมนะ
Help! Attack the mark. Attack the mark. Attack the mark.
โอ้โห เจ็บมากเลย